มาดูเรื่องของการปราบสแกมเมอร์กันบ้างนะครับ หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติครับ
ครับเรื่องนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ภายในงานที่มีการจัดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับชื่องานของทางปปงนะครับนั่นก็คือเป็นประธานการประชุมการตรวจเยี่ยมและก็มอบนโยบายแก่คณะกรรมการผู้บริหารในส่วนของเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็ไปดูในความคืบหน้านะครับแล้วก็มีการไปถามปปงต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนเรื่องไหนบ้างนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในยุคที่เรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยหรือว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกบรรจุเป็นวาระแห่งชาติอย่างที่เราได้บอกไปนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็จะต้องมีการดำเนินการสนับสนุนปปงอย่างเต็มที่นะครับที่จะต้องทำการตรวจสอบแล้วก็ยึดแล้วก็อายัดในเรื่องของ ที่มีการเกี่ยวพันกับสแกมเมอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ดำเนินคดีผู้กระทำผิดให้เห็นนะครับให้เห็นแบบแล้วก็มีการหารือกันนะครับถามถึงครับเมื่อว่ามีการได้กำชับปปงในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ให้มากขึ้นยังไงหรือไม่นั้นนะครับท่านนายกบอกว่าในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาในประเทศแล้วนะแต่เป็นปัญหาที่มีไปทั่วโลกนะครับถ้าไม่มีการสร้างความมั่นใจในเรื่องของการปราบปรามผู้กระทำผิดนี้โดยจะให้ประเทศไทยเป็นฐานในการฟอกเงินประเทศอื่นก็จะมองเราแบบนี้
ครับ
นะครับก็จะมีผลต่อความมั่นคงของนานาชาติต่อประเทศไทยด้วยซึ่งก็ไม่เป็นผลดีเลยนะครับและก็จะสร้างความเสียหายให้กับประเทศด้วยซึ่งมีอยู่อย่างเดียวครับคือปปงเนี่ยต้องดำเนินการอย่างเต็มที่ไม่ให้มีเงินดำหรือว่าเงินเทาเข้ามาอยู่ในระบบการเงินของไทยคือหลายๆประเทศเนี่ยก็มีการพูดถึงครับพี่จ๊อบว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยแม้ไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ก็จริงแต่เป็นศูนย์กลางที่หลายๆคนที่ใช้เงินสแกมเมอร์เนี่ยมาฟอกให้ขาวสะอาด
อืม เป็นทางผ่านเขาเรียกว่าเป็น hub ของสแกมเมอร์เลยนะครับก็คือว่าประเทศไทยนะแม้จะไม่ใช่แหล่งสแกมเมอร์
ครับ อืม
แต่ด้วยภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศเมียนมา
ครับ
อยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชา
กัมพูชา
และด้านบนก็เป็นประเทศจีนด้านล่างก็มาเลเซีย
อืม ครับ
พูดง่ายๆเนี่ยสแกมเมอร์กระโดดไปกระโดดมาใช้เราเป็นศูนย์กลาง
อืม ครับ
นะครับตรงนี้มันก็สร้างภาพลักษณ์ไม่ดีเวลามันเกิดเรื่องอะไรทีไรก็มีคำว่าประเทศไทยไปติ่งร่วมอยู่ด้วยนะครับ
อืม ไปเอี่ยวตลอด
ดังนั้นต้องเป็นวาระแห่งชาติที่เราทำคนเดียวไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องดูและขอความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับจริงจังแต่รัฐบาลก็ไม่ได้นะครับประชาชนก็จะต้องช่วยกันด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับซึ่งเรื่องนี้ครับท่านนายกเองก็อยากจะให้มีการ บอกว่าไม่ใช่ว่าจัดการอย่างเดียวนะต้องทำเลยนะครับแล้วก็ให้ปปงเนี่ยจัดงานอย่างเร่งด่วน
อืม
ไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวแต่ว่าจะต้องมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับมาร่วมดำเนินการในครั้งนี้เป็นหน้าที่ที่ต้องดำเนินการอยู่แล้วแล้วก็ต้องหารือกันในที่ประชุมนะครับว่าประธานปปงซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืม ครับ
นะครับได้นำเสนอว่าจะเร่งทำบันทึกความร่วมมือเป็นวาระแห่งชาติ4หน่วยงานหลักนะครับ
อืม ครับ
ปปงกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและก็ในส่วนของตำรวจนะครับและก็ DSI มาทำข้อตกลงนี้ร่วมกันเพื่อปราบปรามเรื่องการฟอกเงิน ที่ใช้ระบบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสแกมเมอร์นะครับตรงนี้มาเป็นการปฏิบัติในระดับนี้แล้วก็ส่งต่อไปยังแต่ละจังหวัดด้วยนะครับเมื่อถามถึงครับว่ากรอบเวลาในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ตรงนี้เนี่ยท่านนายกมองแบบไหน ท่านนายกบอกว่าเราก็รีบอยู่แล้วนะครับแต่ขณะที่วงเงินก็มีการอายัดไปแล้วกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ทยอยยื่นฟ้องซึ่งบางครั้งเนี่ยเรื่องพวกนี้พูดไม่ได้คนจึงนึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ต้องมีการนำเสนอข่าวแล้วก็มีการไปสืบไปเจาะไปนะครับแล้วก็เมื่อมีหลักฐานครบถ้วนเนี่ยก็จะดำเนินการไม่ใช่เฉพาะทางปปง.เท่านั้นนะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับนำโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีรายงานให้ได้ทราบนะครับ แล้วก็มีการอายัดเงินรวมถึงอายัดทรัพย์นะครับของผู้กระทำผิดเหล่านี้นะครับ ไปโยงในเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับบ่อนการพนันค้ามนุษย์ต่างๆนี่อันนี้มีการรายงานตลอดจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ถามอีกครับว่าสแกมเมอร์เหล่านี้มาปักหลักที่ไทยเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับท่านนายกบอกว่าตนพูดแล้วว่าอย่าไปสนใจฝั่งตรงข้ามที่อยู่นอกบ้านนักเลยยังบอกเลขาธิการปปง.ครับว่า เดี๋ยวจะพาไปเดินอยู่แถวไหนรับรองว่าเห็นรังสีอำมหิตแน่นอน
อืม อืม
หมายถึงว่าไปโชว์ตัว
อืมอืม
จะทำให้สแกมเมอร์กลัว
สแกมเมอร์กลัวนะครับว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจัง
ครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็จะมีการเหมือนคล้ายๆอารมณ์ที่แบบเห็นตำรวจแล้วจะต้องหนีก่อน
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกพูดไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ support ครับในการใช้ AI มาช่วยของการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับรัฐบาลก็จะ support อย่างไรท่านนายกบอกว่าก็มีการนำเสนอนะครับให้เสนอขึ้นมาว่าอยากให้ support ยังไงนะครับรัฐบาลก็พร้อมที่จะช่วยเหลือก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติถ้าเสนอขึ้นมาใช้งบกลางก็ต้องใช้นะครับ
อืมครับคือหลักการแล้วเนี่ยเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยเนี่ยเพื่อที่จะดูปัญหาและอุปสรรคนะฮะคือถ้าวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ย DSI เนี่ยจะไปทำคดีเองเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามีกรอบอำนาจอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่าคดีที่จะเข้าสู่คดี DSI เนี่ยคือต้องเป็นคดีพิเศษและมีคนมาร้องถ้าไม่มีคนมาร้องเนี่ยบางทีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
ประกอบกับทางด้านของตำรวจเนี่ยคือถ้าไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยก็ดำเนินเดินหน้าคดีในเชิงรุกเนี่ยก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ปปงถ้า DSI ไม่ร้องมาตำรวจไม่ร้องมาปปงก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
อยู่ดีๆจะไปดูเส้นเงินเขาเนี่ย
ครับ
ก็ทำไม่ได้
อืม
นะครับต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยื่นร้องมา
ครับ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการเชิงรุกได้อย่างเต็มที่เพราะไม่มีใครร้องมา
ครับ
หรือติดขอบเขตของอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนั่นเองนะครับการที่เรียกหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกัน4หน่วยงานเนี่ยบวกกับมหาดไทยไปด้วย
อืม ครับ
ก็จะทำให้มีการพูดคุยกันแล้วก็ดำเนินเดินหน้าในการจับไม้จับมือร่วมงานกันก็คือว่าไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันคือตรงนี้ฉันทำแล้วเธอก็ต้องช่วยหน่อย
ครับ อืม
แบบนี้นะฮะเพราะการทำงานมันต้องประสานกัน
ครับ
DSI ส่งเรื่องให้ปปงปปงก็ต้องตรวจเส้นเงินตรวจเส้นเงินเสร็จเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือกับมหาดไทยด้วยนะครับในการที่จะไปดูในพื้นที่ซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็มารายงานท่านนายกครั้งนี้เป็นการลง
ครับ
MOU ใช่ไหม
อา
เหมือนเป็นการลง MOU อีกแล้วนะทำไม
ครับ
ลง MOU อะไรกันบ่อยยังฮะ
เออ
คือเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยนอกจากจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
สำคัญที่สุดเนี่ยคือการปฏิบัติก็คืออันนี้เป็นการคุยในวงเล็กแหละครับที่จะสนับสนุนปปงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะตรวจเส้นเงินยึดอายัดทรัพย์ตัดท่อน้ำเลี้ยงของผู้กระทำความผิดกันครับอันนี้คือถือว่าเป็นการบรรจุให้เป็นวาระแห่งชาติและดำเนินการทันทีนโยบาย
ครับ
Quick Big Win ของรัฐบาลครับ